สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมารู้จักผลไม้ชนิดใหม่นะครับ อะบิวนะครับนี่นะครับผลเขาแบบนี้นะครับ รูปทรงคล้ายๆอะไรเอ่ย เพื่อนๆครับ เด็กๆบ้านพันไม้พอเพียงบอกว่าคล้ายๆมะนาวเลมอนนะครับมีตูดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับคล้ายๆลูกของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เพื่อนๆดูสิครับเนาะลักษณะคล้ายอะไรนะ เป็นคล้ายๆลูกจันทร์นะครับแต่มีจุกอยู่ด้านล่างเนาะนะครับเขาบอกผลไม้ชนิดนี้นะครับ มีเนื้อเป็นเจลลี่นะครับเนาะเรามาดูกันนะครับมาเรามาชิมดูกัน ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ ปกติจะเป็นผลไม้ เมืองไทยนี่จะกลิ่นหอมไปแล้วเนาะนี่ครับผ่าเสร็จแล้วเพื่อนมาดูนะครับเป็นเยลลี่จริงหรือเปล่า โอ้ เป็นเยลลี่จริงๆครับ เนี่ยมีอันนี้มีเม็ดหนึ่งนะ เคยเห็นหนึ่งถึงสี่เมล็ดนะครับ อันนี้เพื่อนๆเวลาออกมาเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเมือกบางๆอย่างนี้ด้วยนะครับชิมดูก่อน อืมเมือกนี้ก็อร่อยนะครับ ทีเนี้ยถ้าเวลาเราปลูกอะไรก็ตามนะครับผลไม้ส่วนใหญ่ก็จะมีเมือกหุ้มอย่างนี้เนาะเราต้องทำการล้างเมือกออกก่อนนะครับนี่ฮะ เมล็ด อะบิว ทั้งหลายนะเดี๋ยวผมจะแช่น้ำนะครับเพื่อจะล้างเมือกก่อนเนาะ อ่า นะครับส่วนเรานะครับ มาลอง ทาน ลูก อะบิว กันดูนะครับ ที่ว่าเป็นเจลลี่ยังไงเนาะเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน อืมมีความหอมนะครับหอมเล็กๆ เนื้ออร่อยครับเนื้อเหมือนเจลลี่จริงๆครับ เป็นเหมือนเนื้อลูกจันทร์อ่านะครับเคยกินลูกอินลูกจันทร์ไหมนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นของเนื้อลูกอินลูกจันทร์ที่ไม่ฝาดครับ เนาะแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับแต่ไม่หอมเหมือนอินจันนะหอมในลักษณะเฉพาะตัวของเขา อืม นะครับ เนื้อสัมผัสเหมือนเนื้อลูกจันนะครับ แต่ไม่ฝาดนะครับเพื่อนๆ อะบิวนะครับอ่ะ นี่นะครับ เราก็ หลังจากชิมกันแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็มาทำการเพาะกันเลยนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเราจะต้องล้างเมล็ดเขาก่อนนะ นี่ฮะเราจะมีเมือกอย่างนี้ ขูดเอาก่อนเนาะ ส่วนใหญ่นะครับพืชเนี่ยถ้ามีเมือกอย่างเงี้ยเขาก็คือจะมาช่วย ยับยั้งการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ เราก็ล้างออกซะหน่อย อืมนี่ฮะล้างเห็นไหมมันจะมีคราบบางๆอย่างนี้ อยู่นะครับ ล้างออกบางส่วนนะครับ ก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆถนัดขัดทรายก็ขัดทรายครับ ลงทรายขัดนี่แป๊บเดียวผมว่าออกเลยแหละ เราลองดูครับ เพราะเราก็ไม่เคยเหมือนกัน ครั้งแรกครับ ก็ทำเลียนแบบธรรมชาตินะครับเนาะให้มากที่สุดนะครับ แต่ธรรมชาติของ เอบิว เนาะก็เป็นพืชต่างถิ่นต่างประเทศของเรานะครับ แต่เราก็เลียนแบบธรรมชาติไทยเนี่ยนะครับว่า ถ้ามันมีเมือกอย่างนี้เราล้างออกก่อนดีกว่าเนาะมันจะมีเม็ดสองสีนะเพื่อนเนาะ เม็ดหนึ่งก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย อันนึงก็จะคล้ำๆหน่อยนะครับ ทีเนี้ยเม็ดสีน้ำตาลเนี่ยเสียงมันก็จะแปลกๆนิดหนึ่ง เหมือนแบบเขายังแกะไม่เต็มที่ครับเพื่อนขูดเม็ดแล้วเสียงโปร่งๆอะครับแต่ทีนี้นะครับ เราจะเพาะด้วยกันสองรูปแบบนะครับเพื่อนๆ รูปแบบที่หนึ่งเนาะ เราจะลอง อ่า ใส่กระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ชื้นดูก่อนนะครับ กับอันที่สองก็คือ เราจะเพาะลงดินเลยสักสามเมล็ดนะครับ เลือกเมล็ดที่สมบูรณ์เพาะลงดินเลยเนาะนะครับ นะครับ เมล็ดที่สมบูรณ์หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็เมล็ดที่สีแปลกๆหน่อย อ่ะ สามเมล็ดนี้นะครับเราจะลงดินเลยนะครับ เราจะเลือกใช้แนวขวางนะครับเพื่อนๆ เราจะเลือกใช้แนวขวางนะครับ นี่ครับ ปลูกง่ายๆอย่างนี้แหละ เนาะ ทำเกษตรต้องง่ายไว้กันทำเกษตรต้องง่ายนะครับ นี่ครับ เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับลงดินเลยนะครับวิธีที่สองของเรานะครับ เราก็ จะเอาทิชชู่นี่นะครับ ใส่น้ำหน่อยนึงเนาะ ทิชชู่นะครับเก็บใส่น้ำหน่อย เหมือนที่เราเพาะเมล็ดอื่นๆนะครับดู นี่นะครับ แล้วก็วาง เอ บิว ไปเลยครับ วางเรียง สี่เมล็ดห้าเมล็ดนะครับ นี่นะครับเก็บในที่มีความชื้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปพรางแสงไว้หน่อยเนาะ อ่านี่นะครับ แล้วก็ไปพรางแสงไว้นะครับดูสิครับว่าจะเกิดไหมนะ อ่านะครับ และวิธีที่สามของเรานะครับ ก็ว่าจะใส่กระบะทรายดูสักสองเมล็ดนะเพื่อนเนาะ นะครับว่าเขาจะเกิดไหม ตรงนั้นนะครับก็มาเอากระบะทรายมาเลยปั๊บ นี่นะครับ กระบะทรายนี้นะครับก็จะใส่ความชื้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำไหลผ่านก็จะ มีลักษณะที่ มีความชื้นตลอดแล้วก็น้ำไม่ท่วมขังนะครับ ดูว่าเขาจะชอบแบบไหนนะครับก็เอาไว้ในร่มแบบนี้แหละนะครับ อืม เรียบร้อยแล้วครับ การทดลองการปลูกไอบิวบ้านพันไม้พอเพียงนะครับเนื่องจากเราก็ไม่เคยปลูกเขาเนาะและก็ไม่ใช่พืชประจำถิ่นของเมืองไทยนะครับแต่ทานผลแล้วก็ชอบลองปลูกดูนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับการทดลองเพาะเมล็ดเอบิวส่วนเพื่อนๆท่านใดเพาะประสบความสำเร็จแล้วนะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยแนะนำให้ความรู้เราบ้านพันไม้พอเพียงในการพัฒนารูปแบบการเกษตรไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ